ครับสำหรับภาพแรกเนี่ยนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักซึ่งถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของเมืองเพชรบูรณ์เราเลยก็ว่าได้ ตามประวัติเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ย บ้านเมืองเรายังไม่มีกล้องถ่ายรูป เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในช่วงนั้นท่านได้เสด็จมาตรวจราชการที่เมืองเพชรบูรณ์ในครั้งนั้นนะครับก็ได้มีการนำกล้องถ่ายรูปติดพระองค์ท่านมาด้วยนะซึ่งท่านก็ได้ถ่ายรูปหลายแห่งในเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งผมถือว่าเป็นภาพแรกในประวัติศาสตร์ของเมืองเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับสำหรับสะพานที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสัก ซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่สมัยก่อนนั้น สร้างตั้งแต่ตามบันทึกที่เรามีก็คือสร้างตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามนะครับโดย ท่านหลวงนิกรเกียรติคุณนะครับได้สร้างข้ามแม่น้ำป่าสักไว้พอ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กรมพระยาดำรงก็มาถ่ายภาพนี้นะครับแต่อยากจะเรียนประวัติศาสตร์ให้ทราบว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนนั้นตามภาพเนี่ยนะครับแม่น้ำป่าสักเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำตัวนี้ไม่ไม่ได้อยู่จุดนี้นะครับอยู่ขยับเข้ามาทางวัดไตรภูมิหน่อยหนึ่งนะฮะก็คือบริเวณมือที่ผมชี้ไปนี้จะมีแนวถนนข้ามมานะครับส่วนที่สร้างใหม่นั้นเป็นแนวที่สร้างทีหลังหลังจากที่ได้รื้อสะพานไม้เราสร้างเป็นสะพานคอนกรีตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะที่ผมได้ปรับปรุงมาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่อยากจะนำเสนอ พี่น้องประชาชนชาวเพชรบูรณ์นะครับได้เรียนรู้ภาพนี้กันนะครับ สำหรับภาพนี้เป็นภาพลำน้ำป่าสักนะครับซึ่งเป็นช่วงแม่น้ำป่าสักบริเวณหน้าวัดไตรภูมินะฮะท่านจะเห็นว่า เลยภาพไปนั้นก็จะเป็นโค้งน้ำนะครับซึ่งเลี้ยวไปทางขวาก็ทุกวันนี้ก็คือยังเป็นลักษณะโค้งเช่นเดิมอยู่นะครับโค้งน้ำตรงนั้นเรียกว่าด้านหลังบริเวณหลังโรงน้ำแข็งนะครับสมัยก่อนมีโรงน้ำแข็งตรงนั้นด้วยสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือว่าบริเวณแม่น้ำป่าสักหน้าวัดไตรภูมินั้นมีเรือนะครับ ซึ่งเป็นเรือค้าขายในสมัยโบราณท่านจะเห็นว่าท่าน้ำของแม่น้ำป่าสักนั้นเป็นท่าน้ำที่สำคัญนะบริเวณเมืองเก่าโบราณโบราณจริงๆของเพชรบูรณ์เนี่ยก็คือบริเวณแถวหน้าวัดไตรภูมินี่เองนะฮะแล้วก็มีท่าน้ำ ที่ผู้คนมา ค้าขายกันนะครับเรือที่ไปล่องไปทางใต้ไปที่มวกเหล็กไปที่อยุธยาไปถึงกรุงเทพนะครับก็จะนำสินค้าประเภท เสื้อผ้าเกลือน้ำมันก๊าซอะไรพวกนี้นะมาขายที่เพชรบูรณ์แล้วก็เอาของป่าจากเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเขาสัตว์หนังสัตว์นะปลาร้าเนี่ยไปขายที่ที่ทางกรุงเทพเขาก็จะมาขึ้นเรือนะครับมาลงเรือส่งสินค้ากันที่หน้าวัดไตรภูมิเนี่ยนะครับเป็นท่าน้ำที่สำคัญอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงบริเวณอีกแห่งหนึ่งที่จะเชื่อมโยงเรื่องการทำมาหากินก็คือบริเวณศาลเจ้าแม่นะครับศาลเจ้าแม่ก็ตั้งมานานแล้วฮะ คนเดินเรือเนี่ยก็จะทำพิธีไหว้สักการะศาลเจ้าแม่นะครับก่อนที่จะออกเดินทางไปก็ จะได้เห็นว่า ภาพนี้ก็เป็นภาพอดีตโบราณซึ่งอยู่ในชุดภาพแรกของเมืองเพชรบูรณ์ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมา ตรวจราชการที่เพชรบูรณ์นะครับก็ถือเป็นภาพแรกอีกภาพหนึ่งครับ